黒いユニコーン。
ยูนิคอร์นสีดำ
地球に降りたリディはオードリーを連れて実家であるマーセナス家へ身を寄せる。
ลิดดี้ได้พาออเดย์หรือว่ามิเนว่ามาที่ยังคฤหาสน์ของตระกูลมาเซนัส
嫌っていた家の力を頼ってでも自分にしか。しかしそこでリディは父から、マーセナス家はビスト財団と絶望したリディはオードリーにすがろうとする。
うちの人間になってくれないか。ジオンの残党、そうすれば。
และอยู่ดีก็คือการไต้อ่างครั้งแรกของลิดดี้นั่นเอง
そんな自由。
マーセナス家を抜け出し、同じ頃
ในอีกด้านหนึ่ง
バナージもまた無事地球に降りていたが、ダグザやギルボア
บานาที่อยู่กับ
やりました。
พวก
やったんですよ。
ซินเนอร์แมน
必死に。
ก็ได้เจอกัน
その結果がこれなんですよ。
อีกทีหนึ่งหลังจากที่บานาโลกลงโลกมา
これ以上。
砂漠に出発、世界繰り返さ。
連邦のような統一政府の
みんなが
悲しいことです。
ก็ได้ปรับทุกข์สุขกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ที่ เผลอฆ่าคุณกิลโบไป
いや。
箱をよりよく使う方法を。
แล้วก็ได้ย้ายไปยังทอริงตัน
だがバナージの到着時には
นี่คือเนื้อเรื่องที่เกมไม่ได้ทำไว้นะครับก็คือสู้กับแชมโบ
ロリ・バーデイらのジオン残党軍により
แต่เป็นเนื้อเรื่องเล่าแทน
基地は蹂躙されてい、彼女は
เจอกับโรนี่
やめさせてください。こんなの戦争ですらない。
อยู่นะครับ
ただの怨念返しですよ。
こんなことが起こるの。
悲しい。あんただってわか。
何にも知らない小僧が。
เด็กอย่างเธอไม่เข้าใจอะไร
俺はキャプテンと同じように。
ジンネマンはもはや遮ることはできなかった。
俺は箱の鍵じゃない。人間だ。人の心を。
ロニの前に立ちはだかったバナージ。
บานาดก็ได้ออกมา
連邦軍の迎撃部隊に
เจรจากับโรนี่ให้หยุดแล้วก็ได้เจอกับลิดดี้พอดี
彼女を
バナージ撃て。可能性に殺されるぞ。そんなもの捨てちまえ。
結局、リディがユニコーン、そんなバナージを冷たく見据えた。
ยิงบินไปนั่งเข้าไป บานาดไม่ได้ยิงโรนี่แต่ลิดดี้เป็นคนแย่งปืนบานาดยิงเอง
降りろバナージ。そのガンダムには捕獲命令が出ている。降りて機体を渡せ。
ออกมาจากกระด้างตัวนั้นซะ คุณลิดดี้
お前さえいなければ
ไม่ดิผู้หมวดลิดดี้ดิ
こんなことにはならなかったんだ。
และแล้วก็เจอกับ ยูนิคอร์นสีดำ
黒い。
หรือในอีกชื่อหนึ่ง แบนชี เปิดมาก็ต้อนรับด้วยบีมเลย ลิดดี้ที่ถือปืนด้วยแขนข้างซ้ายก็ ไม่ต้องห่วงครับว่าจะยิงโดนหรือไม่ก็คือไม่โดนแน่ๆเพราะแขนขวาเอาไปยิงบีแม็กนัมจนแขนหักไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปเลยบานาด โดนรวบตัว
意識を失ったバナージはユニコーンガンダムと共にロンドベル隊の旗艦ラーカイラムに収容。そこで黒いユニコーンバンシーのパイロットがマリーダであることを知り、
แล้วก็ได้รู้ว่าคนที่ขับแบนชีตัวนั้นก็คือ มาริดาที่
愕然とする。バナージと戦った
ตอนแรกก็อยู่กับเนวอากามาดีๆอยู่แหละแล้วก็โดน
ネオヌアガマに囚われたマリーダは、
พาตัวไปยังศูนย์วิจัย
その後アルベルトをマスターとして
แล้วก็โดนล้างสมองให้กลายเป็นลูกน้องของอัลเบโตไออ้วนนั่นเอง
プルツエル、かつてクローニングと遺伝子改造で
แล้วก็ได้เปิดเผยว่านี่แหละคือปูรุทเวล
尋問に耐えるバナージにラーカイ
諦めるなよ。君の目には強い。
ไบก็ได้มาให้กำลังใจกับบานาดนะครับ
諦めずにいれば
ว่าอย่ายอมแพ้
必ず。
そんな力。
本当に。だが
箱の正体。その時ラーカイラムは
พร้อมกับได้เสนอแผนหลบหนีให้กับบานาดด้วย
バナージとユニガルダには囚われたオードリーもい。
ว่าจะให้ไปตาม
ガルダへの空中輸送の隙をつき、
สมทบกับการูด้าที่มีมินาว่าอยู่
ガランシエルが奪還作戦を、それ以外
やります。
นั่นเป็นเหตุผลทางเดียว
私にできるのはここまで。
ブライト艦長。
絶望を退ける。
บายบอกกูเจออะไรแนวนี้มาเยอะนี่เธอทุกคนก็ทำได้แหละ ผมไปแล้วโอเค อันนี้เป็นภารกิจสุดท้ายของเกมแล้วนะครับเพราะว่าไม่ของในเรื่อง Unicorn ดิเพราะว่า Unicorn ที่ออกมานั้นยังไม่ประกาศฉายตอน6กับตอน7นะครับก็เลยยังไม่มีเรื่องในส่วนนี้แต่ว่าภายหลังก็ได้ออก DLC Full Armor Unicorn มาที่หลังมา สุดท้ายนี้ก็ต้องเป็นเพลง Banshee กด ไป โก
ガランシエル、キャプテンたちが来ているのか。キャプテンとマリーダさんを
บานาก็ได้เจอกับการันเชลที่ตามมาสมทบด้วย
戦わせるわけには。
เพราะตัวเองก็ต้องมาเพื่อ ชิงตัวมาริด้าคืนไปเหมือนกันนั่นเอง
中に入っちまえばこっちのもんだ。姫様は必ず助け出す。
อ๋อใช่แล้วก็มาพาตัวเจ้าหญิงไปด้วยเจ้าหญิงวินาว่า ที่รักของทุกคน ลืมเป็นตัวแรก ไอหัวโจกนี่ อีลิกาซี่เหรอ ปัดรัวๆ
ユニコーンを頼む。
เรียบร้อย
今はあれを守ることがお前にとってもプラスになる。父上の判断は父上のものだ。
ไปอีกที่หนึ่งต่อ
お前は若い。自分の判断で行動しろ。
了解。
ปับปับปับ
言われるまでもあそこを見れば。
Beam Gatling โอเค ต่อไปแอนข้างล่างต่อ ไอตอนนี้ทำไมมันชนมูลกันแล้ววะ ฟันรัวๆ หนึ่งตัว ไว้มาตีพวกนี้ก่อนก็ได้ ไหนวะไปแล้วไม่อันนี้ไง ฟันรัวๆ โอเค หมดยัง หมดแล้วมั้งไปข้างล่าง เกิดพื้นที่การุด้าขึ้นตรงกลาง ให้เราตามไอ้ลูกศรที่มันชี้บอกนะครับ
もうお出ましか。
หรือก็คือแรงลม ที่เกิดขึ้นในด่าน
姫様はまだ見つからん。
ปาบ
帰り道を塞がれると厄介だ。
ปาบ ปาบ Beam Gatling
そういうことか。みんなぐるかよ。させるか。
ไปตามแรงลม ไปยาวยาวๆเลยยาวๆ มาถึงแล้ว ไหนไปโผล่มา เลกาซี่อีกแล้ว ฟันรัวๆ ออกมาฟันด้วย นี่แน่บิงกันลิงเข้าไป ตรงนี้คนเยอะดีจริงๆ อาเฮียยิงไม่โดนบิงกันลิง เฮ้ยมันกันได้ กันได้แล้วไง นี่แน่บาซูก้าอัดตูด บาซูก้าอัดตูด โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย เรียบร้อย เคลียร์ตรงกลางเรียบร้อย แล้วหลังจากนี้เราก็ต้องรอให้อ๋อ บัญชียังไม่ออกมาตอนนี้เราต้องไปตีแต่ละจุดที่เขาบอกก่อนไป ด่านนี้ค่อนข้างจะวุ่นวายหน่อยต้องไปหลายที่ ฟันรัวๆฟันรัวๆ Beam Gatling
君を迎えに来た。
リディ少尉、私を連れ出して、それからどうするつもりなのです。
ทำถึงต้องทำขนาดนี้ด้วยผู้หมวดลิดดี้
ここを出てから考えればいい。
ลิดดี้จริงๆมันมีความลับของมันอยู่นะครับแต่ว่า ในเกมมันไม่ได้บอกว่าเพราะอะไร ซึ่งถ้าอยากรู้ก็จริงๆมันเรื่องมันเปิดเผยก็ตอนที่ ลิดดี้มันอยู่กับไอ้อ้วนอัลเบโต้นั่นแหละ
ラスが爆破された100年前のその時から
ตอนนี้ก็บอกแล้ว
全ては狂い始め
เกี่ยวกับโศกนาฏกรรมของลาพัสเมื่อหลายปีมาแล้ว
行くしかないじゃない。
ไปตรงกลางไปถึงวะถึงแล้ว ปันรัวๆ
ビスト財団も連邦もその狂った結果に踊らされているんだ。箱を手にした財団と連邦の共生関係は、あの一年戦争が起きて全てが変わった。奴らはその時にようやく気づいたんだ。ラプラスの箱が持つ
โดนลากตัวมาอีกแล้ว กูจะดื้อ
本当の力に。
สวนลมไปนี่แหละ ถึงบอกว่า ถึงรอรีบูทเสร็จก็สวนต่อ อย่างนี้แหละถึงโอเค ตุยต่อ โอสโทรุ
教えてください。あなたをそれほどまでに苦しめる箱とは何なのか。
ล่วงไปมึงอะ
見れば
ไอ้ทำไมไม่อึดจังวะ
俺と来てくれ。ユニコーンは危険だ。ニュータイプの実在を示すことで100年前の祈りを呪いに変えてしまう。
มิเนว่ายูนิคอร์นมันอันตรายนะ
完全な秩序でも変える方法がないなら
เลดี้ก็พยายามให้
それを守る。
มิเนว่า
するこ
อยู่ห่างจากบานาดนะครับบอกไปอยู่กับกูดีกว่า จริงๆเรื่องมันจะออกแนวเหมือนหึงด้วยนิดนึงนะ <laughs> เฮ้ยพูรุทเวลโผล่แล้วมามาริด้า ไม่สิพูรุทเวล เฮ้ยอึดอันนี้อึดอันนี้อึด
マリーナさん、聞いてくれ。
俺に力を貸せ。
ขอพลังด้วยนะยูนิคอร์น
キャプテンが来ている。カラシェルのみんながオードリーを。
ทุกคนกำลังรออยู่นะทั้งคนที่การันเชลแล้วก็
私はプルトゥエル。マリーダなどという名ではない。
ออเดร ฉันคือพูรุทเวล ไม่ใช่มาริด้าอะไรนั่น แล้วก็ตายไปแล้ว
リディ、私とあなたの行く道は違う。この目で
เราก็ต้องไปตรงนู้นต่อ โอเค
箱の正体を見極めます。
เดี๋ยวรอให้ ATD หมด
一人で世界と戦うつもりか。
ปั่นไปเรื่อยๆ
そうまでして何の意味が。今自分のいない100 年後の世界なんかどうでもいいんだ。そんな奴らのために
เอาออกหรือโคเวอร์แล้วรีบไปดีกว่า ไปพื้นที่ข้างล่างต่อนะครับ
そいつらを敵に回して、そうまでして何の意味が。
เครื่องบูนหมด
一人ではありません。
ไม่ได้อยู่คนเดียวสักหน่อยค่ะ เมื่อ NTD เจอกับ NTD ก็เกิดปรากฏการณ์สะท้อน
光、
คลื่นพลังกันอีกแล้ว ของไซโคเฟรม
私を救ってくれる光、誰にも奪わせはしない。
違う。
これは違うよ。普通じゃない。これは危険な光だ。
นี่มันเป็นแสงที่อันตรายมากนะครับคุณมารีน่า ทางอีกด้านหนึ่ง
ミネバ、やめろ。
มินาว่าอย่านะ
さようなら。あなたのことは忘れない。
ขอลาก่อนนะ จะไม่ลืมบุญคุณที่ทำไว้มินาว่า
受け止めなさい、バナージ。
มารับหนูทีมมิบานาด ฮะออเดร โอ้โห ดิฟหลบอย่างพิ้ว
いや、ユニコーン。
ไหนต้องทำได้ Unicorn แปลงร่างเป็น ATD เพื่อไปรับ องค์หญิงเพียงคนเดียว ฉากทุกฉากในเกมนี้แม่งทำมาโคตรดี ใส่ใจในทุกรายละเอียดจริงๆ ติดอยู่อย่างเดียวคือไม่ทำฉากตอนสู้กับ แฮมโบนี่แหละ
バナージ。
君の声、はっきり聞こえた。
เสียงของเธอฉันได้ยินแล้วนะโอ้โห ไม่โคตรบทละครน้ำเน่า อ้าวแล้วกูมาทำไมเนี่ย สุดท้ายก็หาย
嬉しかった。自分がなんでここにいるのか
แล้วจะแปลงเป็น ATD ทำไมวะเนี่ย
分かった気がした。君が呼んでくれたから、
รีบแปลงสิจะได้รีบเก็บไอ้นี่แล้วก็ได้พุ่งต่อ
この感覚が本物なら、マリーダさんにも俺の声が届いているはずなんだ。必ず連れ戻すよ。
เอือหมดละ
君はここで待っていて。いいね。
はい、頼みます、
ฝากด้วยนะ
バナージリンクス。
บานาชลิงค์ มาแล้ว รีบไปเลย
マジガンダムどもが。
お前もガンダムか。
แกก็เป็นกันดั้มเหมือนกันก็เหรอเปล่ากูคือเดลต้าพัท ไม่ใช่กันดั้มแต่ก็เป็นรุ่นต้นแบบของเซต้า มาดิ
やれるな。
ไม่ดิต้องบอกว่าเป็นรุ่นต้นแบบของไอ้รุ่นต่อมาของเฮียคุก่อนที่จะมาเป็น
ガンダムは
เซต้าอีกทีหนึ่ง
倒すべき敵。
やめてくれ、マリーダさん。
หยุดนะครับคุณมาริด้า
お願いだ、正気に戻ってくれ。
ขอร้องเธอได้สติขึ้นมาสักที
頭に響く声を出す。
頭が痛いのは本当のあなたが抵抗している証拠だよ。
ถ้าคุณเจ็บหัวอยู่แสดงว่าคุณต้องมีเรื่องอะไรค้างคาใจอยู่
ジンネマンだ。
が切れた。なん
อะไรนะ
信念も
ซินเนอร์แมน มาสเตอร์
このガンダムめが。
โอ้ยไอพวกกันดั้ม
ガンダム
กันดั้มกันดั้มกันดั้ม
ガンダムガンダムガンダム。
私がガンダム。
ฉันเป็นกันดั้ม
私が
ฉันคือ
敵。
ศัตรู และมาริดาที่ ปวดหัวก็ได้หมดสติไป จบ ทั้ง5เนื้อเรื่องของ Unicorn ในเกมนี้นะครับ
バナージとの戦いの中でマリーダは次々フラッシュバックする記憶に混乱し、
บานาที่จะต่อสู้กับมาริดาก็ทำให้มาริดาได้เกิด
苦しみもがい、
flashback หลายๆอย่างขึ้นมา
敵であるはずのガンダムに自分自身。
私がガンダム。
ฉันคือกันดั้ม
私が
ฉันคือ
敵。
ศัตรู แล้วก็หมดสติไป
バンシーのコックピットから滑り落ちたマリーダの体を
cockpit ของแบนชีได้เปิดขึ้นมา
ジンネマンが受け止め、
ทำให้มาริดานั้นถูกปล่อยตัวออกมาและเซนเดอร์แมนก็ได้เข้าไปรับทันพอดี
ようやく取り戻した光を。
マリー。
แล้วก็ได้คิดถึงลูกมาลี
バナージはジンネマンとマリーダを連れてガルダを脱出。
บานาได้พามาริดาและ
ガランシェールはそのまま大気圏離脱を図る。その援護としてブライトの勅命をネールアーガマと誰もが諦めようとした時、バナージは両艦をつなぐテザーケーブルをユニコーンガンダムでつなぎ止め。
เซนเดอร์แมนกลับมายังยานการันเชล และยูนิคอร์นก็ได้พาเอายานการันเชลขึ้นมายังบรรยากาศได้
ダメだ。
ไม่ได้นะ
機体が裂けちまう。
หุ่นของเธอรับไม่ไหวแน่ บานาส
機体がきしみ、悲鳴を上げる。
なんだこの光は。
จนกระทั่งได้เกิดปาฏิหาริย์ขึ้น ยูนิคอร์นกลายเป็นสีเขียว
ユニコーンガンダムのサイコフレームの色が変化し、虹色の光がガランシェールとネールアーガマを結び包んだ。じりじりと両艦の距離が縮まり、
และบานาก็สามารถ
ついにテザーケーブルが接続される。
ใช้สลิงที่ ส่งช่วยมาจากเนลอากามา
虹色の光を地上に投げながら、
พายานการันเชลขึ้นมาได้สำเร็จ
バナージ。
ด้วยพลังปาฏิหาริย์ จบ กับเนื้อเรื่องยูนิคอร์นกันดั้มใน Shin Gundam Musou ต่อไปเจอกันใน เนื้อเรื่องของกันดั้มซีดนะครับ เป็นไงบ้างครับกับเนื้อเรื่องยูนิคอร์น ถึงมันจะทำมาไม่ครบแต่ว่าผมว่าเนื้อเรื่องส่วนหนึ่งก็พอเข้าใจได้เอามาแต่ที่พอเข้าใจนะครับ โอเค งั้นเจอกันคลิปหน้ากับในเรื่องซีดแล้วเจอกันสวัสดีครับ